Porjai family
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้มามาบ้านที่หม่าม้าพักอยู่นะคะ ตั้งแต่ตอนประมาณมาย้ายกลับมาตอนประมาณป .4 เนาะแล้วก็อยู่จนถึงปัจจุบันตอนไปเรียนมหาลัยแล้วก็มาก็ไปอยู่กรุงเทพมาก็จะมาย้อนวันวานนะคะ วันนี้กลับมานะคะ โดยพามาที่โรงเรียนเก่าที่หม่าม้าเรียนนะคะ แล้วก็อ่าเป็นโรงเรียนแถวบ้านนะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนคริสต์นะคะ ที่หม่าม้าได้เรียน แล้วก็จะมาดูรอบๆภายในโรงเรียนว่าโรงเรียนหม่าม้ามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เริ่ม
อันนี้ก็
เริ่มจากตรงนี้เลยใกล้ ๆตัวเรานี่
ตรงนี้ก็คือจะเป็นโบสถ์นะคะ
อืม
อ่า เป็นโบสถ์คริสต์นะคะ ก็คืออ่า
โบสถ์คริสต์พระหฤทัย
พระหฤทัยนะคะ ก็เป็นโบสถ์โบสถ์นี้นะคะ เมื่อก่อนสวยมากนะคะ ตอนที่ว่าเอ่อสมัยก่อนที่มามาเรียน ได้มีหนังมีละครนะคะ มาถ่ายเป็นจำนวนหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ ที่เรื่องฮิตๆเลยก็จะเป็นอีส้วมนะคะเอ่อที่แหม่มคัทลียาเล่นนะคะ นี่ทุกคนนะคะไปย้อนกันดูได้นะคะว่า
ที่อะไรนะ เรื่อง
ตอนฉากแต่งงานนะคะสวยมากขนาดไหนนะคะ ตอนที่โบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์เก่าแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น <coughs> หญ้าค่ะหญ้าเขาจะทำเป็นทางเดินเนาะเราก็เดินเข้าไปแบบฉากแต่งงานสวยมากทำให้มาตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าโตขึ้นนะแต่งงานนะก็จะต้องแต่งโบสถ์แบบนี้แหละคือมันสวยอลังมากเลยค่ะ
โอ้โฮคิดไปเรื่อยนะ มะ
ใช่
แล้วดูเด็ก ๆ เล่น
แต่ตอนนี้เขาเขาปูหญ้าเป็นแบบนี้แล้ว
เป็นตอนนี้ ตอนนี้เขาปูเป็นหญ้าเทียมนะ เด็ก ๆ วิ่งเล่นสนุกเลย
ใช่
แต่เสียดายตรงที่ว่าเรามาเนี่ย วัดเขาปิดเนาะ ก็คือป้องกันเชื้อโรค
ใช่
เนาะ
วัดปิดแต่ว่าเดี๋ยวหม่าม้ากับป๊าป๊าจะหาภาพ
ใช่
research ให้ดูนะคะ ว่าภายในวัดเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปหาจากเน็ตคร่าวๆให้ดูก่อน
อะฮะ
แต่ถ้าอ่าวัดเปิดเมื่อไหร่นะคะ แล้วเราได้กลับมาเราก็จะมาถ่ายวัดจริง
อืม ใช่แล้วใช่
ๆ ให้ทุกคนดูกันอีกนะคะ
แล้วเราตั้งใจ
Okay.
คือตั้งใจจะมาเข้าร่วมพิธีมิสซาตอนเย็นนี้ด้วย แต่เสียดายวัดปิดเนาะ
นี่เดี๋ยวมาม่าจะพาไปดูโรงเรียนไปเริ่มจากตรงที่มีอ่ารูปปั้นพระเยซูก่อนเลยนะคะ
อา อานี่
ข้างหน้านะคะ
นี่ อันนี้ก็เป็นตรง รูปปั้นพระเยซูเนาะ
รูปปั้นพระเยซู
อืม
ทุกวันศุกร์ต้นเดือนอะเด็กที่ไม่ใช่เป็นอ่า
พระหฤทัยของพระเยซูเจ้านี่
ใช่ ทุกศุกร์ต้นเดือนนะคะ เขาก็จะมีให้เด็กพุทธนะคะ เข้าพร้อมกับเด็กคาทอลิกนะคะหม่าม้าก็จะได้เข้าทุกต้นเดือน แล้วก็ชอบเวลาเขาร้องเพลงมากเป็นเป็นเพราะเพลงเพราะมาก ก็จะจะดีใจทุกศุกร์ต้นเดือนเลยนะที่จะได้เข้า อืม
อืม โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวเราไปดูกัน รู้สึกว่าริมน้ำเขาจะปิดนะคะ แต่ว่าเราเดินไปเขาจะเห็นคร่าวๆอยู่ค่ะ
ถัดไปข้างหลัง
ใช่
ก็จะเป็นศาลาริมน้ำ
ใครถึงมามาฝั่งคนชนะ
เออเด็กๆไม่สนใจเด็กๆวิ่งเล่นอย่างเดียวแล้วฮะ
อืม เห็นไหมคะ
ใครถึงมามา
มันสวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม
ใบก็สวย
สวยก็สวยน่ารักคือ
อะไรสวยพอเพลิน
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้เหรอ
มันแข็งอ่ะ
เขาเขาปิดทางลง
ใช่ ตรงนี้เมื่อก่อนนะ
ลงน้ำแล้ว
มันจะเป็นแบบโรงไม้นะคะ อืมโรงไม้แล้วก็เป็นข้างบนเป็นอ่าปูด้วยเขาเรียกอะไรจากอะแล้วหมอม้ามานั่งเรียนภาษาอังกฤษอะจะมาเรียนตรงเนี้ย
ตีใคร
เป็นแล้วบรรยากาศดีมาก
อืม
เพราะว่าอยู่ริมน้ำแล้วก็ลมพัดเย็นตลอดเลย
ตีใครไปถึง ตีใครไปถึงตรงนั้นก่อนคนชนะ
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นปูนหมดแล้ว
ตีใครถึงตรงนั้นก่อนคนชนะ
โหได้นี่ถ้าในรถมีลูกบาสอยู่นะจะ
ตีใครถึงตรงนั้นก่อนคนชนะ
มาเล่นบาสเลย
เป็นสนามบาส
ตีใครส่งมามาก่อน
ครั้งแรกที่หมามะได้เล่นแล้วเป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยนะคะ ตอนนั้น
โอ้โหขนาดนั้น
พาไปดูโรงเรียนนะคะโรง
ไม่มี
เอ่อโรงเรียนนะเหมือนเดิมมากๆเลยนะคะ
แต่ที่จะ
โรงเรียนอ่าตึกอะไรยังไม่ได้บูรณะใหม่นะคะ
ต้องสาร มองดู
ยังเป็นตึกแบบเหมือนที่หมาเรียนเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้ว
สระน้ำ
เข้าไปดูห้องได้ไหมคะ
ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ
เข้าเข้าไม่ได้ค่ะ
ดูภายนอกได้นะคะ
เดี๋ยวเดินดูภายนอกเดียว
ตึกเหมือนเดิมจริงๆไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อแต่แป้นบาสไม่มีห่วง
ใช่
เขาเอาห่วงออกเปล่า
โรงเรียนจะบรรยากาศดีเพราะว่าจะมีพวกซุ้มพวกนี้นะให้นั่งเวลาแบบ เวลาคับว่างอะไรอย่างนี้นะคะ
โรงเรียนหมอชื่อโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเรืองวิทย์พหฤทัยนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็คือครอบครัวเรานะคะ เรียนโรงเรียนคริสต์ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่
เอาป๊าป๊าก็เรียน
ใช่ป๊าป๊าเรียน
ที่การจารตอนเด็ก
เรียนซันตาครูสตอนเด็ก
อันนี้เรียนอาสาศึกษา หนู
อันนี้เรียน
ๆเซนหลุยส์แล้วก็มาอัสสัมชัญ
อัน เป็นหลุย
ๆอัสสัมชัญคอนแวนต์อืม
คอนเวนต์
วันนี้อันสำคัญคุกกี้
เดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดที่หมาม่ารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากในตอนเด็กๆที่หมาม่าไม่อยากจะเข้าไปเลยนะคะอะไรอ่ะแต่
ขนาดนั้นเลยมีด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าเด็กประมาณป .5 ถึงป .6 จะได้เข้าไปทุกคนนะคะ เพราะว่าจะต้องไปทำความสะอาดประจำปี
อืม ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
คุณครูจะให้ไปทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
อะอะ
ตอนนี้เราดูโรงเรียนกันก่อน
อะไรนะที่หมาหมากลัวๆเมื่อกี้พอใจฟังไม่ทัน
จะมีจุดที่หมามากลัวนะคะ
กลัวอะไร มีจุดอะไรที่มันมากลัว
นี่ อ่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องปกครองนะคะ ซึ่งคุณครูอยู่ตรงนี้กันนะคะจะเป็นห้องใช่ธุรการที่คุณครูอยู่กันนะคะเป็นห้องปกครอง
อันนี้เหรอ อืมนี่อันนี้นี่นี่ชื่อโรงเรียน
อันนี้ฉันเรียน
เรืองวิทย์
พระหฤทัย
อ่ะเขาเขียนเรื่องอ๋อพระหฤทัยตัวเล็กๆตรงโน้น
ฉันเรียนอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นหลักวิชาอะไรอะ
รักวิชา
มุมานะ
มุมานา
สละตนคุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุขค่ะ
สตะโต
อืม
ของโรงเรียนพอใจนะคะจำไม่ได้ไงมันยาว
จำไม่ได้ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นริมน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไว้สำหรับเรียนอ่าวิชาที่แบบว่าคุณครูอยากมาผ่อนคลายเด็กๆก็จะพามานั่งเรียนแถวๆนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีพวกรูปปั้นพระเยซู
อ๋อ แล้วก็
เด็กๆ แล้วก็มีแม่พระอยู่
มีถ้ำแม่พระตรงนี้ด้วย
ใช่ตรงนี้ก็จะวิวดีมากเลยนะคะ นั่งเล่นกันอืมยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ
ตรงนู้นจะเป็นสนาม
นี่ค่ะ
ฟุตบอลเนาะ สนามหญ้า
สนามฟุตบอล ใช่ เวลามีกีฬาสีก็จะไปเล่นกันตรงนั้นนะคะ
แล้วถัดจากสนามฟุตบอลใกล้ๆกันก็จะเป็นสุสาน
ใช่ค่ะเป็น
อันนี้ชั้นนักเรียน
ป๊าป๊าบอกทำไมอะ
อ้าว
สุสานเดี๋ยวมาจะพาไปดูไงที่หมอบอกว่ามากลัวที่สุดก็คือที่นี่แหละที่มาจะต้องเข้าไป
ไม่ปล่อยคืออะไร
อืม แล้วเขาก็จะมีเรื่องเล่านะคะ
อ้าอย่าตีหนู ไอตีหนูครับ
เรื่องเล่าที่น่ากลัวนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆกลัวนะคะ
พี่ตีหนูเหรอป๊าป๊าตี
จะได้รับการกล่าวขานมากันนะคะว่า
พี่ตีตีหนูเปล่าป๊าจะไม่อยู่ข้างเพลินนะ หนูเห็นชัด
ก่อนจะเข้าไปอะจะต้องมีการเล่าส่งต่อกันนะคะ
ใช่แล้ว หนอนใช่แล้วๆจีตีหนู
ว่าที่นี่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเวลาเข้าไปแล้วเราก็จะกลัววังเวง
มามาจีจีตีหลังหนู
มันทำให้เรากลัวเอง อ่าแต่ที่จริงไม่มีอะไรนะคะ
อุ้ยมีอ่ะ
อ่าสองคนนี้ตีกันแล้วค่ะ
อืม เด็กๆตีกันแล้ว
ตีกันแล้วค่ะ และแล้วนะคะ ก็ถึงนะคะ จุดที่หมามากลัวที่สุดนะคะ ตอนเรียนนะคะ ก็คือ สุสานนะคะ
สุสาน
สุสานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ
อืม
ที่จะเก็บบรรพบุรุษต่างๆ ของคนคริสต์นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าแอบเข้าไปดูตรงประตูนิดนึงนะคะ
ไป เข้าได้เหรอ?
ไม่รู้เขาเปิดไว้ไม่รู้ให้เข้าหรือเปล่า
แต่ทำไมที่นี่ดูแบบ นะ
มันน่าวังเวงมากเลยนะคะอืมนี่ค่ะ
ใช่ นี
เยอะมากเลยนะคะหม่าม้าจำตำแหน่งที่เป็นจุดไฮไลท์ที่ว่าเด็กๆจะได้รับการกล่าวขานกันไม่ได้นะคะ
่
ว่าอยู่ตรงไหนจะรู้สึกว่าจะอยู่ริมๆช่วงริมๆทางโน้นนะคะ
อืม
อืม จะเป็นคุณครูนะคะ ที่เขาพูดถึงกันนะคะ เราจะเข้าสู่
อืม
หลอนเรียลิตี้แล้วล่ะคะ
ไหนเล่าหน่อยอยากฟัง
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ทำไมพี่นี่อ่ะชื่อมากลัว
สุสานค่ะ คือมันไม่ได้เป็นสุสานเหมือนที่ในกรุงเทพหรือในที่นครปฐมนะคะ ที่ว่าเราเห็นว่าเขาจะเป็นล็อกๆๆๆนะแต่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเรียงกันแบบเนี้ยเป็นติดกันถี่ๆเลยนะคะ
อา สวยๆ นะ อือฮึ
อืม
มันไม่ได้ตรงด้วยอ่ะ
มันก็เลยจะเลยดูแบบ
ทำ
อาจจะด
ใช่ มันไมู่ได้เว้นช่องทางเป็นล็อกๆให้เราเดินแบบนั้นนะคะเขาจะเป็นติดๆกันนะคะ
ใช่ เพราะว่าที่นี่เขาไม่แบบ ไม่ ยังไม่ได้
ทำไมมีลูกติดติดอยู่อ่ะ
มีปูหญ้าสวย ๆเนาะ
ใช่ๆ
ทำไมมีลูกติดติดอยู่อ่ะ
ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงที่เหลืองๆที่ว่าเป็นจุดใหญ่นะคะ ที่สำหรับเก็บ ตรงนั้นน่ะค่ะ ตรงนั้นน่ะ คือถ้าเราเข้าไปอะมันจะแบบดูน่ากลัวมาก
ไหนเดินเข้าไปดูไหม?
จะเดินเหรอคะ จะดีเหรอคะ
เดินริม ริมตรงนี้ก็ได้ เอาแค่ตรงนี้อะ
โอเคค่ะ ขออนุญาตเข้ามานะคะ
นี่ค่ะ
เมื่อกี้นะคะพอเฟิร์นก็ได้ถามคำถามไปหนึ่งอย่างค่ะว่าทำไมถึงมีรูปติดนะคะ ก็ช่วยอธิบายให้น้องหน่อยนะคะ
เป็นรูปของคนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะลูก
อืม
เขาก็จะมาฝังอยู่ในนี้นะคะ อืม
เขาให้แยกเป็นโซนๆเหรอไม่ได้ให้ทำมันเป็นกลุ่มอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะ
มันต้องทำมาหมา
เวลามาทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เข้ามาด้วยกันหมดอะค่ะ เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำ บางคนกลัวก็จะอยู่ด้วยกัน บางคนไม่กลัวก็จะเดินไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมาม่าก็จะอยู่กับเพื่อนนะคะ
แล้วหมาอะคะ
ใช่
อ่าโอเคแล้วก็ให้ดูประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะเพราะว่ารู้สึกยังไงไม่รู้นะคะ
โอเคค่ะ ใช่ เพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วเนาะ
อันนั้นสวยอะ
อืม ไป พอใจไหม?
หมายถึงว่าหินของเขาเมื่อกี้เขาสวยดีมันเป็นหินอ่อนนะคะ
อืม
ไม่สบายเพราะคนถามว่าทำไมเขาถึงตายคะ
อะไรนะ?
ทำไมเขาถึงตายกันคะ
พ่อเพื่อนถามเหรอคะ?
เขาเพิ่นถามค่ะ
อ๋อ เขาไม่สบายค่ะ
เขาตายได้ไง
ไปเราออกข้างนอกกันดีกว่า
เขาตายได้ไง
ตอนเย็นๆนะคะ ก็มามีพวกพี่ๆเขาจะเตะบอลกันนะคะนี่
ใช่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล
ใช่ เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เมื่อก่อนก็เป็นแค่แบบเรามาจัดกีฬาสีอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนหลายๆโรงเรียนมารวมกัน
อืม อา แล้วเดี๋ยวปะป๊า หม่าม้า เด็ก ๆ จะพาเดินดูรอบ ๆ โบสถ์อีกรอบหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะ คือโบสถ์อะข้างนอกก็คือสำหรับมะมะม้านะสมัยก่อนที่คืออยู่ที่เนี่ย คือคิดว่าโบสถ์ที่เนี่ยสวยมากและสวยที่สุดนะคะสำหรับณตอนนั้นนะเพราะว่าไม่เคยเจอโบสถ์ที่อื่น แต่ที่เนี่ยก็คือมันก็สวยจริงนะคะ มันก็ดูคลาสสิกอะเนาะ
ใครถึง
อา
อืม
ใครถึงนะบอกคนชนะ
แต่ละที่ก็มีความสวยไปคนละ
ใช่
ไปไป
แบบ
ข้างในมาจะอธิบายข้างในคร่าวๆที่มาจำได้นะคะ
ไม่เอาแล้ว
มันก็จะเป็นแบบว่า
อยากดูหนัง
เป็นไม้นะคะเป็นเก้าอี้ไม้เนาะแล้วก็จะเป็นตัวเล็กอะค่ะติดๆกันเนาะข้างในไม่มีแอร์ข้างในจะเป็นพัดลม
ดูหนัง
พัดลม
ใช่ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะหมารู้สึกว่ามันจะคล้ายกับที่ของวัดซันตะครูไหม
สวยอ่ะ
ตรงคล้ายๆกันไหม
ซานตาครูซเหรอ ไม่ ๆ อุ๊ย ที่นี่ดูสวย
อ้าวเหรอ
ที่นี่สวย
เนี่ย
ซานตาครูซก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะลูกเนาะ แต่ละที่ก็จะคนละแบบไปเลย
หมอ
ถ้าเกิดถ้าเราทันนะคะ รอบหน้าเราจะไปถ่ายที่อาสอาสนวิหารพระแม่บังเกิดที่บางนกแขวกให้ดูนะคะ
ว้าว
อันนั้นเราก็ไปบ่อยแต่เราไม่เคยถ่ายเลย
มามาจะมืดแล้ว
อืม
วันนี้น่าเสียดายเนาะที่โบสถ์มันปิดเนาะถ้าเปิดเรา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
จะได้ให้ดูภายใน
มาจะมืดแล้วหนูกลัว
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกบ้านชาวบ้านนะคะ
มาจะ
เมื่อก่อนนะไม่เห็นเลยนะคะ ว่าบ้านชาวบ้านเป็นยังไงนะคะ
จะมืดแล้วหนู
เพราะว่ามันจะเป็นต้นไม้บังหมดเลย
ไหนตรงนี้เหรอ?
ตอนนี้คือเขาตัดโล่งเปิดให้เห็นหมดเลย
อืม
ปกติเมื่อก่อนอ่ะ มันจะเป็นทางไม้ให้เราข้ามสะพานไป แต่ตอนนี้คือเขาทำเป็นปูนเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
มามาจะมืดแล้วหนู
นี่ ๆดูด้านข้าง ดูด้านข้าง
อ่า ดูด้าน
กลัว
โอเคค่ะ นี่ด้านข้างสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ มาให้ดูในแนวกว้างนะคะ โอ้โห ดูสองสาวนี่นะคะ นี่ ดูโบสถ์ต่อดีกว่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวก็เรากลับกรุงเทพกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
งั้น
เราก็จะรีวิวกันณแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันพินนะคะ
โอเคค่ะ
ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บาย
หันกล้องด้วยค่ะ
บ๊ายบายเร็ว
ไม่บอย
บ๊ายบาย บาย